สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาดูรีวิวการกินอาหารนะฮะนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนี่เอง อ่าก๋วยเตี๋ยวป้าพรสูตร สูตรนายพันนะครับร้านนี้เด็ดมาก มีทั้งเนื้อเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มาม่าอะไรมีครบ และที่สำคัญครับมีเจ้าที่ด้วย นี่ครับเจ้าที่ เจ้าที่คุณนายสามนะครับ ชื่อว่านางสาม จ๊ะเอ๋โอ้โหหลับอยู่แล้วฮะ โอ้โห ดูใกล้ๆครับเต็มเลย ป้าบอกว่าตัวนี้สี่โลครับ
นายสาม
ป้าเขาชื่ออะไรนะ
นายสาม
คุณนายสาม
ชื่อแม่สาม
อืม ดูสิฮะ
เรียกฉันเรียกเขาคุณนายสาม
คุณนายสามนอนสบายเลยป้าบอกไม่ว่าจะฝนตก
ฝนตกฟ้าร้องเขาก็นอนอยู่เนี่ย
ฝนตกฟ้าร้องเขาก็นอนตรงนั้นที่ประจำเขา
ที่ประจำตั้งแต่เล็กแล้วนะ นายสามทำเรื่องแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวป้าก็อร่อยนะครับใครมาได้นะครับ วิ่งเส้นจอมทองนะครับจอมทองวิ่งตรงมา อ่าก็เลยไปเอกชัยนะก่อนถึงสะพานโรงเรียนวัดราชโอรสนะครับ ข้ามทางรถไฟแล้วก็ อาชิดซ้ายมาได้เลย